รับซื้อขาย ไอ ดี อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Online สี่ by แอด Flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ไอ ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA Online สี่นะผมอยู่กันในช่วงอยากรวยให้ชิบหายอยากค้าขายให้ตีบวกไม่ใช่ครับผม อยากรวยให้ค้าขายอยากชิบหายให้ตีบวกนะครับผมก็แน่นอนครับผม มาตีบวกกันเหมือนเดิมครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูก่อนเลยว่าไฮไลท์ของเราวันนี้น้ำรีอะไรบ้างนะครับผมแรงอะไรต้องกระดกลิ้นตลอดเลยนะเนี่ยโอเคครับตัวแรกครับพาเวลเน็ตเวดบวกเจ็ดขึ้นบวกแปดครับตัวนี้เอามาแบบคลำคลำครับตัวนี้คลำคลำครับ ถัดมาผมพาวป๊อกกี้ครับ บี โอ อี ครับขึ้นบวกแปดแล้วก็ขาดไม่ได้ครับ เฮฮาจาวิลูครับผมขึ้นบวกแปดครับจาวิลูนะก็ <laughs> มันต้องติดแล้วล่ะวันนี้ ต้องติดแล้วคลิปไหนไม่มีดาวินลูไม่ได้ครับตีบวกคลิปตีบวกต้องมีดาวินลูครับแล้วก็สุดท้ายครับ เอ่อผมจะตีโรนัลโดก่อนนะส่วนอองลีนี่ผมจะยังไม่ตีเพราะผมไม่มีตังค์แล้วครับหมดตูดครับต้องใช้คำว่าหมดตูดครับเลือกได้แค่ตัวเดียวครับระหว่างโรนัลโดกับอองลีตอนนี้เงินเหลือแค่ สามพันห้าร้อย เอ็ม ครับตั้งขายนักเตะอยู่ยังขายไม่ออกตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วก็จะมีสี่ตัวด้วยกันนะครับทั้งหมดครับมีสี่ตัวครับไฮไลท์ของเราก็คือคริสเตียโนโรนัลโด ปี เอ็ม ซี ขึ้นบวกห้าครับผมมูลค่าราวๆ หกหมื่น ล้านนะครับผมก็ ถ้าตีติดเดี๋ยวจะว่าจะเอาไปลองเล่นดูซักกันหน่อยครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมที่ตัวแรกนะครับผมเตรียมอ่า ผมเตรียมวัตถุดิบอะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้วจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเตรียมไว้ก่อนที่จะกดอัดวิดีโอเลยครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันครับผมนะก็พาเวลเนเวตขึ้นบวกแปดครับตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านแต่ก็คิดว่าน่าจะแตก <laughs> แต่ถ้าไม่แตกเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยสำหรับเน็ตเวท ที ที นะจะได้เอามาใช้ครับผม เอฟ พี เพียงแค่สิบแปดเท่านั้นครับตอนนี้ขาดแคลน เอฟ พี เหลือเกินครับผมนะโอเคครับมาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านครับพาเวลเน็ตเวทครับผมสำหรับตัวนี้ผมอยากได้มากครับบวกแปดนะอยากได้บวกแปดครับรอการ์ดไอคอนมันอยู่สำหรับพาเวลเน็ตเวทนะครับผมโอเค ตัวแรกครับผม พาเวลเน็ตเวทครับ ที ที ครับผมบวกแปดครับ คิดว่าน่าจะแตกแต่ว่า ก็หวังให้ติดอยู่ เน็ตเวท ที ที บวกแปดจัดไปครับกดตรงคำว่าอัพมันจะได้อัพเหมือนเดิมครับรอป้ายสีน้ำเงินหายไปก่อน ป้ายสีน้ำเงินหายไป ป้ายสีน้ำเงินหายไปตึ๊บเรียบร้อยยังไงกดไปแล้ว Come on baby Come on <laughs> เย้ เฮ้ยชิบหายแล้ว มึงมาตัวแรกแล้วติดเลยตัวที่เหลือเหลือเหี้ยอุ้ยแต่ผมไม่ติดผมตีไม่ติดบวกแปดมานานมากแล้วครับประมาณสองเดือนสามเดือนได้แล้วครับ คือคลิปตีบวกผมเดือนหนึ่งจะต้องมีอย่างน้อยสองคลิปไงไอ้เหี้ยแล้วแบบ ไอ้สัตว์กูตีไม่ติดมานานมากแล้วอะ <laughs> ได้ประมาณสามเดือนได้ในที่สุดครับปลดล็อกครับพาเวลเน็ตเวททีทีบวกแปดครับเย็ดเป็ดโอเค โอเค โอเค โอเคโอเคเยี่ยมไอสัตว์แล้วมึงติดตัวแรกแล้วที่เหลือเอาอะไรอะ ที่เหลือจะไปรอดเหี้ยอะไรล่ะครับเนี่ย โอเค ไม่แน่ครับวันนี้ถือว่าเปิดหัวได้สวยครับพาเวลเน็ตเวททีทีบวกแปดครับโอเค โอเค เยี่ยมเยี่ยมตุหุยเยี่ยมตุหุยเข้าทีมเลยเข้าทีมเลย ผมมีอยู่โอ้โหไอ้เหี้ยแต่ว่าไอ้เหี้ย แอล เอช แม่งแค่ แอล เอช แม่ง เอฟ พี สิบเก้าเนี่ยต่างกันแค่หนึ่งเองครับ ต่างกันแค่หนึ่งครับ แอล เอช ดูจะเก่งกว่าซะด้วยนะเนี่ยผมว่าครับ ต่างกันแค่หนึ่งเองครับ แอล เอช ดูจะเก่งกว่าอีกมั้งผมว่าครับ <laughs> โอเคแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช้บวกแปดมันเท่กว่าเยอะมันเท่กว่าเยอะ <laughs> มันเท่กว่าเยอะ งอ <laughs> โอเคโอเคไปลุยกันต่อครับโอเคใช้บวกแปดมันเท่กว่าเยอะดีใจว่ะ <laughs> ขอเห่อหน่อยโอเคเอ่อถัดมาครับผมตัวต่อไปครับ ผมว่าจริงๆเราพอเลยก็ได้นะเราคุมเลย <laughs> ผมว่าเราปิดคลิปเลยก็ได้นะ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับตัวต่อไปแตกแน่ๆครับเดี๋ยวผมขอตีขอตีไล่หน่อยแล้วกันนะตีตัวอะไรไล่ดีอะ เอ่อ ตี เอ่ออิบบาแล้วกัน ตีไล่ไปอิบบา ตีไล่ไป เอามา ไปอย่าติดนะมึง อย่าติดนะครับ อย่าติดนะ อย่าติดนะเออมามา เส้นไหว้ไปอิบราฮิโมวิชเส้นไหว้ไปครับมาครับผมพอลป๊อกกี้ก่อนแล้วกันครับพอลป๊อกกี้บวกเจ็ดอยู่ไหนวะ โอเคมาพอลป๊อกแป๊กครับบวกเจ็ด บี โอ อี ครับตัวนี้ครับ เอ่อ เจ้าวัตถุดิบมาครับมา โอเคครับขึ้นบวกแปดครับ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้านครับ มันอาจจะติดสองตัวติดก็ได้ <laughs> ทำเป็นเล่นไปครับ ผมว่าแตกว่ะ ผมว่าแตกว่ะ เหมือนเดิมครับจะตีพอป๊อกกี้ครับต้องแดบครับแดบแดบอันเชิญครับแดบอันเชิญเอ้ยเดี๋ยวใช้สูตรเมื่อกี้ดีกว่า ขอสูตรเมื่อกี้ซ้ำอีกทีหนึ่งดูดิว่าขลังจริงไหมป้ายหลังสีน้ำเงินใช่ไหมพอเปลี่ยนเป็นสีดำปุ๊บกดตีครับกดตรงคำว่าอัพครับยัดเคสุ่มกูเยอะเหลือเกินครับเดี๋ยวเราต้องรอให้ป้ายหลังเป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินมาแล้วครับมา รอเลยรอเลยสีดำปุ๊บกดตรงคำว่าอัพครับ <laughs> ฟีฟ่า ดอท คอม ว่าไง เลื่อนไปแล้ว อึ๊บกดตรงคำว่า up come on baby come on baby come on กูว่าแล้ว กูว่าแล้วไอ้เหี้ย ขวยเอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวต่อไปครับ เฮฮาดาวินลูครับตัวที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ครับตัวนี้น่าจะตีมาเกินพันตัวแล้วครับแม่งไม่ติดสักทีครับ โอเคครับ ติดสักทีเถอะ ติดสักทีเถอะถ้าเดวิลลูติดบวกแปดนะเว้ยเลอลองบอง พี เอ็ม ซี บวกเจ็ดของผมครับ ขึ้นบวกแปดเลยครับคลิปหน้าครับถ้าตัวนี้ติดบวกแปดนะเพราะว่าผมจะมีตัวใช้แล้วไงแล้วก็เลอลองบองสามารถเอาไปตีได้ครับ ถ้าตัวนี้ติดบวกแปดครับคลิปหน้าครับ ขึ้นเลยครับเลอลองบองบวกแปดครับกูไม่ใช้ละสูตรเมื่อกี้มันใช้ถี่ๆไม่ได้เว้ยสูตรมันใช้ถี่ๆแล้วมันเสื่อมครับมันเสื่อมครับสูตรมันใช้ถี่ๆแล้วมันเสื่อมครับ โอเคครับ ดาวิลู แอล เอช บวกแปดเมื่อกี้ผมพูด ที ที อะไรป่ะผมก็ไม่รู้กูพูดมั่วมั่ว เอ็ม ซี เว้ยหรือลองบอง เอ็ม ซี บวกเจ็ดขึ้นบวกแปดเอ้ยงงไปหมดแล้วมาครับมา ดาวิลูครับ แอล เอช ครับ บวกเจ็ดขึ้นบวกแปดเมื่อกี้เรากดตรงคำว่าอัพแล้วมันแตกใช่ไหมเรากลับมาครับ ไปกดตรงคำว่ารถครับไม่ใช่เกตนะรอดอครับรถ จัดไปดาวิลูบวกแปดเออ Come on baby Come on baby Come on ใครโทรไลน์มาตอนนี้ ใครโทรไลน์มาตอนนี้กูแตกเลยไอ้สัส กูแตกไอ้เหี้ย กูแตก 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 กูแตกโทรไลน์มาตอนนี้ กูแตกไอ้สัสเอ้ย โอเค มา ตัวสุดท้ายครับมา แต่ก็ยังดีนะวันนี้มีติดมาตัวหนึ่งครับขอขอปิดท้ายสวยๆไป ขอปิดท้ายสวยๆไปนะขอปิดท้ายสวยๆไป นะขอปิดท้ายสวยๆไปครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยจุกครับโคตรจุกเลยครับค่าวัตถุดิบอย่างเดียวนะเว้ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านครับ ถ้าตีไม่ติดนี่คือโคตรเศร้าอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงติดให้กูเหอะ ติดให้กูเหอะวัตถุดิบอย่างเดียว หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านค่าตัวอีก สามหมื่น ล้านครับไอ้ที่มันลงทุนหนักหนามากครับได้โปรดครับคริสเตียโนโรนัลโดครับขึ้นบวกห้าครับติดให้กูเถอะนะขอร้อง นะครับผม โอเคครับ ก่อนจะจากกันไปครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยคริสเตียโนโรนัลโด ปี เอ็ม ซี บวกห้าแล้วกันครับ หกหมื่นล้านครับ ลงทุนไปก็จะห้าหมื่นแล้วนะ เอาจริงๆแม่งไม่ค่อยคุ้มด้วย <laughs> ไปซื้อเอาไม่ไม่เสี่ยงด้วย ไปซื้อเอาไม่เสี่ยงด้วยครับ แต่ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ยังไงเราต้องตีครับนะ ไม่เพราะอยากเพราะอยากรวยให้ค้าขายอยากชิบหายก็ต้องตีบวกพอดีอยากชิบหายครับ โอเคครับ ก่อนไปครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผมฝากกดฝากช่องกอราอีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจหน่อยนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยครับผม โอเคคริสเตียโนโรนัลโดครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ บวกห้าครับผมหกหมื่นล้าน กดตรงคำว่าอัพเหมือนเดิมครับ จัดไป ขอร้อง กูขอร้องเลย กูขอร้องเลยพวก กูขอเลย <laughs> เย้โอ้ย ไอ้เหี้ยนานๆทีจะตีบวกแล้วคุ้มที ไอ้สัตว์เอ้ย โอเค เท่ากับวันนี้เราได้มาสองตัวจากสี่ครับ ก็คือคริสเตียโนโรนัลโดครับ โอ้โหเหี้ย โอ้โหเหี้ย stat แม่งเถื่อนจัด โอ้โห ดูพลังแฝง What the fuck ไอ้เหี้ยยังเถื่อนเลยว่ะ โดบวกแปดกูนี่ โอ้โห มันจะสู้ได้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวไหนเก่งกว่ากันวะครับ มันก็ต้องตัวนี้ป่ะ ผมว่าตัวนี้เก่งกว่านะเว้ย ผมว่าตัวนี้เก่งกว่าครับขนาดมันเลเวลยังไม่ตันนะ อันนี้เลเวลตันแล้วครับ แต่ตัวนี้มันได้บวกแปดไม่ได้เท่ว่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองใช้ดูหน่อยแล้วกันสำหรับตัวนี้นะ ยังไงตัวนี้ก็เก่งกว่าครับ มันตัวนี้มัน weak foot สามแล้วพลังแฝงมันน้อยกว่าด้วย แต่มันได้เท่ไง อันนี้ได้บวกแปดครับ โอ้โห ไอ้เหี้ย เอฟ พี พอไหมเนี่ย โอ้โหแปด เอฟ พี ไม่พอว่ะ เอาไปลงแทนโดตัวเก่า เอฟ พี ไม่พอเดี๋ยวต้องคัดตัวอื่นออกอีกครับ แล้วก็ได้เน็ตเวทบวกแปดมาอีกตัวหนึ่งครับ เย้ <laughs> ดีใจ โอเคนานๆทีจะตีบวกคุ้มที โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เท่านี้ก็กันฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่ครับผม ยังไงขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับ จุ๊บๆใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชมสตรีมสด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม